สวัสดีครับ ครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับวิธีการกู้ไฟล์นะครับที่เราเคยลบไปแล้วนะครับ นานหรือเพิ่งลบไปนะครับ ก็สามารถกู้กลับคืนมาได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับสำหรับผู้ที่เคยลบไฟล์ออกจากแฟลชไดร์ไปแล้ว หรือไดร์ D ไดร์ C ก็สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทำยังไงขั้นแรกนะครับ ให้เรา มาที่ Google Chrome นะครับ แล้ว มาพิมพ์คำนี้ครับ หรือผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ เป็นโปรแกรม Recuva นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นโปรแกรม Recuva นะครับ ที่จะมา ทำการกู้คืนให้เรานะครับ โดยการดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ กดดาวน์โหลดอย่างนี้เลยนะครับ กดเสร็จนะครับเขาจะมีบอก นะครับเขาจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ให้เราวิ่งเข้าไปเลยนะครับ คลิกเข้าไปข้างในแล้วกด next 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 อย่างที่ เนี่ยแหละครับ เนี่ยเนี่ย เข้าไปดับเบิลคลิกแล้วก็ next next พอกด next เสร็จแล้วนะครับ เขาจะมีโปรแกรม Recuva ขึ้นมาตรงหน้า desktop นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับ Recuva อ่า จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ คราวนี้ให้เรากด next เลยครับผม แล้วก็มาตรงนี้ครับ ถ้าเขาบอก I am not sure ตรงนี้หมายถึงว่า search ทุกไดร์ทุกทั้งเครื่องเลยนะครับ ในที่นี้ผมจะไม่ทั้งเครื่อง ผมจะมา custom นะครับ มาตั้งค่าเองนะครับ ในที่นี้ผมต้องการแค่แฟลชไดร์นะครับ อ่ะ เป็นไดร์ E นะครับ แฟลชไดร์ผม นะครับ แล้วก็กด next เลยครับ แล้วก็ start นะครับ โปรแกรมเขาจะทำการรี อ่า พูดง่ายๆนะครับ โปรแกรมกู้ข้อมูลจากแฟลชไดร์ที่เราเคยลบไปแล้วมาให้เรานะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ โอเค พอเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ กู้เสร็จแล้วนะ เขาจะมีไฟล์ต่างๆนะครับ ให้เราเลือกนะครับ ลองดูครับไฟล์ที่เราต้องการจะกู้กลับคืนมาคือไฟล์อะไรนะครับ อ่าในที่นี้ผมขอเป็นไฟล์นี้นะครับ เป็นตัวอย่างในการกู้นะ นะครับ อ่า เป็นไฟล์นี้เลยนะครับ กด recover นะครับ แล้วเขาจะถามว่าถ้าเรากู้ออกมาเราจะให้ไปแสดงที่ไหน ในที่นี้ผมขอเป็น desktop นะครับ กดโอเค โอเคนะครับ การกู้คืนเสร็จแล้วนะครับ ลองไปดูครับ อ่า สังเกตว่าไฟล์ผมจะมาโผล่ตรงนี้แล้วนะครับ เรียบร้อยครับผมในการกู้คืนไฟล์นะครับ โดยใช้โปรแกรม Recuva นะครับ นะครับ เพียงแค่นี้เองครับ โปรแกรมที่เราเคยลบไปแล้วก็สามารถกู้คืนกลับมาได้แบบง่ายๆเลยนะครับ ลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ เป็นน่าจะเป็นประโยชน์มากเลยนะครับ คราวนี้ไฟล์เปิดได้ไม่ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราลบไปนานนะครับไหมนะครับ ว่าไฟล์มันจะเสียไหม นะครับ ก็ลองมาลุ้นกันตรงนี้นะครับ แต่ผมจะมาสอนวิธีการกู้นะครับ อันนี้ก็คือเทคนิคง่ายๆเลยนะครับ ในโปรแกรม Recuva นะครับ ทางช่างเขาก็ใช้ตัวนี้กันนะครับ ผมก็เลยมาแนะนำกันนะครับ เพราะปกติผมก็ใช้อยู่มันช่วยได้เยอะเลยนะครับ ในการกู้คืนไฟล์นะครับ แต่ใช้ได้ เปิดได้ไม่ได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราลบไปนานไหม ถ้าเราลบไปนานนะครับ มีสิทธิ์ที่จะไม่ได้สูง แต่ถ้าเราเพิ่งลบไปรับรองว่าเปิดได้แน่นอน นะครับ ลองดูกันครับ ลองนำไปใช้กันดูนะครับผม วิธีนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ยังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ เอ็น เอ็น สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ เอ็น เอ็น สอน ใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับผม ส่วนคลิปวิดีโอหน้า เอ็น เอ็น สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel จะมาสอนเนื้อหาอะไรนะครับ เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์หรือมือถือนะครับ เทคนิคการใช้งานด้านไอทีต่างๆนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ จะมาสอน แล้วเรามาดูกันว่าผมจะมาสอนอะไรนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ถ้าใครติดปัญหาทางด้านคอมมือถือ นะครับ นึกถึง เอ็น เอ็น สอนใช้คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ทักมาได้หรือคอมเมนต์นะครับ อยากให้ผมสอนอะไรต่อ นะครับ บอกมาเลยนะครับ ในแฟนเพจหรือคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอก็ได้ครับ นะครับ ผมจะมาสอนแล้วก็มาตอบถ้าผมรู้นะครับ ถ้าถ้าไม่รู้ผมก็จะช่วยหาข้อมูลให้นะครับผม โอเคครับผม ส่วนคลิปวิดีโอนี้ เอ็น เอ็น สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel สวัสดีครับ